สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่องเก๋นี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ราศีตุลนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ การที่เรารู้ดวงก่อนนะคะ เราจะได้ตั้งรับปรับลีลาของเรานะคะ ให้เป็นไปตามการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะคะ ถ้าอะไรที่ดีเราก็ยิ่งจะเสริมส่งตัวเองตรงนั้นให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนอะไรที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือข้อเฝ้าระวัง เราจะได้ระวังปรับปรุงแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงค่ะ ง่ายๆนะจ๊ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนธาตุลมนะและในเดือนนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากนะคะ เพราะดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวศุกร์ค่ะ โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคทีเดียวนะ การโคจรแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นพลังที่ลึกลับนะคะ พลังแห่งเสน่ห์นะคะ คุณเองจะเหมือนมีออร่าจับอยู่กับตัวตนของคุณเลยนะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เหมือนคุณมีน้ำเมตตามหานิยมประทับอยู่ในตัวเองเลยนะคะ ยิ่งจริงๆเดือนนี้นะคะ คุณพูดจาไพเราะเสนาะหูนะคะ ใช้พลังงานของดาวศุกร์ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ทรุดโทรมนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเหมือนกับให้มันดูคนที่เขามองเห็นเราจะรู้สึกว่าประทับใจกับสิ่งที่เห็นเนี่ย ก็จะถือว่าส่งเสน่ห์กับคุณเป็นอย่างมาก มีเสน่ห์ทั้งกับเพศเดียวกันและก็ต่างเพศนะคะ กับผู้พบเห็นค่ะมาแม้กระทั่งที่สำคัญที่สุดเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์นะคะ ยิ่งเดือนนี้เหมือนที่บอกคำพูดคำจากริยาท่าทางนะคะ จะสำคัญมากอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ทำตัวสวยงามน่ารักนะคะ ไม่ก้าวร้าวไม่เกลี้ยกล่อมไม่เจ้าอารมณ์นะ พูดจาดีๆ เพราะๆเนี่ยจะถือว่าเป็นการเสริมพลังของดาวศุกร์ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คุณเองยังมีเพราะว่าเอ่อยังมีดาวเสาร์นะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมาร่วมด้วยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ แล้วก็ยังมีดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ต้องบอกว่าการเดินของดวงดาวแบบนี้เข้ามาร้อยเรียงกัน featuring กันช่วงเวลานี้เนี่ย ถือว่า perfect นะคะ ก็จะส่งให้ภาพรวมของชาวตุลค่อนข้างมีเสน่ห์ มีพลังเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีสติปัญญาที่ดีนะคะ อยากจะทำอะไรนะคะ คิดหวังสิ่งใดไว้ก็มักจะสมหวังนะคะ ผู้คนให้การเกื้อกูลอุปถัมภ์นะคะ งานที่หยิบจับที่ทำนะคะ ก็จะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้กับคุณได้รับการยอมรับค่ะ แต่เดือนนี้ก็ต้องขยันนะคะ อดทนนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องเหมือนกับว่าเต็มที่กับสิ่งที่เราทำนะคะ เมื่อมีโอกาสหรือจังหวะอะไรใครหยิบยื่นอะไรให้ต้องรีบคว้าไว้เลยนะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีในทางที่ชอบที่ควรเนี่ยนะคะ ให้จัดไปเพราะถือว่าดาวมันส่งสำหรับคุณแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นก็ต้องรีบคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ เพราะเดือนนี้มันจะมีการช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ทั้งทางตรงและทางลับได้ด้วยนะคะ ในจังหวะเวลาในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานนะคะมีทั้งดาวดาวศุกร์ดาวอังคารและก็ดาวเสาร์นะคะเล็งภพกรรมการงานนะคะ คือต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ หลายท่านหลายคนเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงาน แต่ทุกอย่างคุณต้องทำลงมือนะคะ ต้องสู้ต้องแสดงความสามารถ มันอาจจะเจองานที่เหนื่อยบ้าง งานที่ยากนะคะ งานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ เอ๊ะทำไมมาที่เรา อย่าไปบูลลี่ตัวเอง คุณต้องคิดว่าเรามีคุณค่า ถ้าเราหยิบจับงานนั้นได้ทำจนสำเร็จ มันจะทำให้สร้างชื่อเสียงนะคะ เหมือนเป็นเหรียญตาชีวิตสำหรับคุณได้เลยนะ เพราะบางคนมีโอกาสจะทำงานยากๆให้สำเร็จได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ หรือหลายท่านหลายคนงานเก่าที่ไม่นึกว่าจะกลับมาให้เราทำแล้ว ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสกลับมานะคะ พบเจอ connection ที่ดีนะคะในการทำงานด้วยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวตุลใครที่เล็งอะไรไว้อยากจะทำอะไรไว้ อยากจะบางทีอยากจะขยับขยายหางานใหม่ หรือมีบางช่วงอาจจะต้องว่างงานมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ถือว่าดาวเปิดแล้วนะ ก็รีบเร่งเลยค่ะ จัดการจัดสรรให้กับตัวตนของคุณนะคะ จะดีที่สุดค่ะ ทีนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่อยู่อาศัยตัวแทนนายหน้าคนกลางนะคะ งานที่ต้องติดต่อประสานงานต่างๆ ถือว่าเป็นจุดเวลาที่ลงตัวนะคะสำหรับชาว ชาวราศีตุลที่จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะการเงินโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดโอ้โหแปลว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ อะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ดังนั้นช่วงนี้นะคะ มีนาคมอะไรที่เคยติดขัดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ชาวตุลในเรื่องของการเงิน เก๋ว่าในเดือนมีนาคมจะบรรเทาเบาคลายเบาสบายนะคะ รายรับมากขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาการทำมาหากินนะ จะรอแต่โชคลาภวาสนาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติลงมือทำนะคะ ก็จะยิ่งสร้างความสำเร็จให้กับคุณด้วยค่ะ โดยเฉพาะสายอาชีพที่บอกไปนี่นะคะ ต้องเข้าหาผู้คนพบเจอ connection กล้าพูดนะคะ อย่าไปจิตตก passion หมดในช่วงเวลานี้ต้องปลุกพลังปลุกไฟตัวเองขึ้นมาค่ะ ถือว่าภาพรวมของเงินถือว่าขยับปรับดีรวมทั้งโชคลาภต่างๆด้วยนะคะ ครึ่งเดือนแรกถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับชาวตุลแต่ให้ไประวังในช่วงครึ่งเดือนหลังหน่อยค่ะ เพราะดาวอาทิตย์นะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรได้ได้ตำแหน่งอริก็คือต้องระมัดระวังหน่อยนะ อาจจะมีเหตุเสียทรัพย์เสียเงินบางทีไม่ได้หมดไปกับใครแล้วค่ะ หมดไปกับตัวเอง บริวารแวดล้อมคนที่คุณดูแลอยู่เนี่ยนะคะ ลูกหลานนะคะอาจช่วงนี้ใช้ตังค์มาก มีภาระต้องจับจ่ายใช้สอย หรือบางคนก็หมดไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถได้นะคะ เป็นภาระที่มีเข้ามา แต่ถ้าคุณวางแผนบริหารจัดการการเงินให้ดีหน่อยเนี่ย ถือว่าช่วงเดือนนี้คุณจะผ่านไปได้ง่าย ๆเลยนะ แต่พอครึ่งเดือนหลังสิ่งที่ต้องระวังอีกด้านหนึ่งนะคะ คือถ้าเราใครมีพวก อย่าไปค้ำประกันใครนะคะถ้าเราช่วยเหลือเรื่องใครไปมากแล้วเรื่องเงินก็ต้องเบาได้เบานะคะแต่ใครอยากจะลงทุนการเสี่ยงอะไรครึ่งเดือนหลังนี่ก็ต้องใช้สติกำกับนะคะอย่าเพิ่งไปโหมกระหน่ำมากดาวส่งไม่ค่อยดีนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะถ้าเราทำงานธุรกิจการงานนะคะมีหุ้นส่วนมี buddy มีคู่สัญญาอะไรต่างๆต้องคุยกันเรื่องพวกนี้ให้ลงตัวตั้งแต่แรกนะคะเรื่องผลตอบแทนเรื่องอะไรนี้จะได้ไม่มาทะเลาะกันทีหลังนะคะหรือว่าระวังข้อผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญาหรือบางทีครึ่งเดือนหลังอะไรเรารอเงินอะไรอยู่มันอาจจะ late ช้าไปได้นะคะให้คุณวางแผนการใช้เงินดีๆแล้วมันจะได้พอดีกันนะคะแต่ถามว่า ถ้าภาพรวมของดวงแบบนี้มันก็ยังไม่ได้แย่สำหรับชาวชาวชาวตุลนะคะเพียงแต่ได้เราต้องพยายาม balance การเงินนิดนึงเท่านั้นเองค่ะเหมือนเราเรากันไว้ก่อนนะจ๊ะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะเรื่องราวของความรักนี่นะคะในช่องเก๋นี้มีคลิปความรักเจาะลึกแยกออกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันค่ะอันนี้จะเป็นภาพรวมในเรื่องราวของความรักนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ในเดือนนี้ต้องบอกนะคะคนโสดค่อนข้างได้พลังอานิสงส์จากการเดินของดวงดาวนะคะเพราะว่าจะส่งผลดีมากๆนะคะสำหรับในเรื่องราวของคนโสดนะคะเพราะว่าดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนผู้ครองเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนพันธุร่วมกับดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะถ้าตีความสำหรับคนโสดเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์นะคะที่จะมีโอกาสมีคนเข้ามาอยากจะเริ่มต้นรู้จักคุณทำความสัมพันธ์รู้จักคุณนะคะอยากพูดอยากคุยหรือเจ็ดถ้วยมีตัวเลือกตัวช้อยเข้ามาให้คุณได้เลือกได้สรรหรือจะมีคนอาจจะแนะนำผู้คนผ่านเข้ามาจากวงสังคมต่างๆให้กับคุณได้นะคะด้วยพลังงานของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะคุณเองอาจจะไปถูกโฉลกกับคนที่อายุมากกว่าวัยสูงกว่าก็ได้นะหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นม่ายนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนไกลต่างชาติต่างประเทศได้และดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยโคจรได้เขาได้ตำแหน่งมหาอุดอาจจะเจอพวกโปรไฟล์แน่นโปรไฟล์ดีผู้ทรงคุณวุฒิหมายถึงว่าอายุได้อายุเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่การงานดีมั่นคงเจอกันในสถานที่ใหญ่ๆมีกลุ่มคนมากๆแนะนำมาเหมือนกับไปเจอคนโปรไฟล์ที่เขาสูงกว่าเราดีกว่าเราเพราะมหาอุดเป็นแปลว่าสูงแปลว่ายิ่งใหญ่อะค่ะคุณเองอาจจะไปถูกโฉลกกับพวกรุ่นใหญ่ที่พร้อมทุกๆอย่างได้แล้วในช่วงเวลานี้หรือมีคนจะแนะนำมาให้คุณด้วยนะคะผ่านแม่สื่อแม่ชักนะแต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะถ้าเดินของดวงดาวแบบนี้เนี่ยนะคะให้ระวังเรื่องห้าไม้ความทะเลาะเบาะแว้งเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรนะคะแล้วก็มีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นนะคะระวังเรื่องราวของอารมณ์หึงหวงด้วยนะคือต้องบอกก่อนว่าเพราะเดือนนี้ชาวตุลเนี่ยมีเสน่ห์มากๆดังนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีเสน่ห์ไปเตะตาผู้คนได้อย่างมากมายนะคะก็อาจจะทำให้มีปัญหากับคู่ของคุณได้หรือบางทีคุณอาจจะใส่ใจกับเรื่องการงานที่ละเลยคู่คู่ก็ไปคิดว่าเราไปมีคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะต้องระวังคำพูดคำจาช่วงนี้อาจจะแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีบางทีอาจจะเผลอไปลงกับคู่นะคะหรือบางทีคู่คนนี้แหละช่วงนี้เขาอาจจะดูงุ้งงิ้งจุ้งจิ้งนะคะเลยอาจจะทำให้มีปัญหามันไม่ค่อยเข้าใจกันและที่สำคัญที่สุดให้ระวังในเรื่องราวพวกคนเก่าๆย้อนกลับมาค่ะถ้าเราโสดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีคู่แล้วอาจจะสร้างปัญหาให้กับคู่ปัจจุบันของคุณได้พวกรักสมัยเก่ารักสมัยเด็กแฟนสมัยอดีตบางทีมันเจอกันจากโซเชียลเนี่ยแหละบางทีเราคุยไม่มีอะไรหรอกแต่คู่เราอาจจะเข้าใจเราผิดได้หรือถ้าใครคิดมีอะไรในเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนอยู่แล้วสำหรับชาวตุลนะคะระวังรักของคุณจะไม่เป็นความลับนะคะระวังคู่หลักจะจับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะสำหรับถ้าเรามี รักที่สองรักที่สามนะคะระวัง คู่หลักจะทราบนะคะความลับของคุณจะอาจจะถูกโป๊ะแตกได้ในเดือนนี้ด้วยค่ะ นี่ก็คือแต่แต่ถ้าตีความอีกง่ายอีกอีกด้านหนึ่งนะคะถ้าไม่กับไม่มาเจอกันเดือนนี้ชาวตุลถือว่าถูกทางถูกเวลาถูกที่ทีเดียวค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำคลิปนี้ในเดือนมีนาคมนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยนะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ